ผิดหมอกถึงพี่น้องเก้งไฮ้ห่มเป็นเจ้าเฮิรนและห้องหับแขกดีหลีในปางป้อยป้ายม้วนจึงเมืองจันลุมฟ้า Thailand Biennale Chiangrai 2023 หับตอนเจ้าป้ายม้วนจือเสียงลือหลัง21จึงเมืองโฮม60ก่อเป็นเจ้าป้ายม้วนต่างจึงเมือง38ก่อเจ้าป้ายม้วนไทย22ก่อเตมาจัดเฮ็ดปางป้อยเนลองป้ายม้วนหลายหลายลองในเจเว้งเก้งไฮและเก้งแสนนำเตอ80ตีปางป้อย Thailand Biennale Chiangrai 2023แต่วันที่9เดือน12 2023ต่อถึงวันที่30เดือน4 2024ในปางป้อยเตมีปางเปี่ยวมนถ่อมเพียงความเจ้าคือเงาต้งในลองป้ายมอนแทงหลายๆฝ่าย ยักเยี่ยมต้วยปางในฟิงแงฟิงทุ่งปืนเมืองโฮมจอมปีน้องในวานกูเจเว้งปึดเก้งไห้ปึดลุมฟ้าปึดเฮิรน18เจเว้งในวันที่19เดือน11 2023ข้าวย่ำหัวคำ5โมงกึ่งอองตีหอนาฬิกาเว้งเก้งไห้ วันเปิดปางป้อย Thailand Biennale Chiangrai 2023เตเป็นวันเสาร์ที่9เดือน12 2023ข้าวย่ำหัวคำ6โมงอองตีหอศีลโฮมสมัยเก้งไห้จำคงเฮือหมินแม่ฟ้าหลวง ปีน้องเก้งไห้ห่มแห้งห่มเจอพร้อมห่มตาเตปืดเฮิรนหับตอนปีน้องแขกกูจึงเมืองแหล่ปัดปืนลุมฟ้า